โทรศัพท์ดีกว่าเยอะเลย
พาลูกมาเดินอะไรเนี่ยฮะวันเนี้ย
เที่ยวเนาะเล่นปลา
ธรรมชาติเหรอ
อืม
เข้าป่าวันเนี้ย
โยนลง เราเดินจากนั้นเราไปข้ามทางไหนวะ เราข้ามตรงนั้นหรือข้ามตรงไหน มันมีที่ข้ามไหมฮะ
นี่
ใช่เนาะไปทางโน้นข้ามตรงนู้น ต้นอะไรครับปลูกต้นอะไรวะ ต้นยางนาต้นม่วงต้นม่วงเลย
ไม่รู้ ต้นมะม่วงว่ะ
ใช่ไหม ไม่เอาทุเรียนมาปลูกแล้ว
ว่าคนเวลาลูกมันออก
มะม่วงนี่หว่า
ตกใส่หัวคนเกือบ
ว่าทุเรียนมาปลูก มันยมก็มีนะ
ใช่เขาเป็นคนทำความสะอาดอยากรู้
อะไรนะ
คนทำความสะอาด
ก็เขามี
ลูกอะไรอ่ะ
ชายทำไรอ่ะ
แม่ลูกอะไร
ต้นลูกอะไร เฮ้ยมะขามป้อม เออ
ฮะ
ทำไมลูกเล็กอ่ะ
มันเหมือนอยู่นะ มันเหมือนแต่ทำไมมันลูกเล็ก
นี่ไง ขามป้อมนี่ไงต้นมัน ใช่หรอ
นี่ไป
ดูเม็ดดิหรือว่าใช่
ใช่ไหม
ใช่
ที่ว่าไม่ใช่ คุณตายด้วยกัน
รสชาติเป็นไง
แต่คุณตายคนเดียว
<laughs>
แต่ว่าเหมือนขามป้อมนะผม
ดูเม็ดดิเหมือนนะ
เนี่ย
ใช่ไหม
เม็ดมันเหมือนนะ
ว่ามะขามป้อมเลย ใช่ไหม
เฮ้ยหนูว่าใช่กินดูแล้ว
ไม่รู้
มันเป็นไง ใช่ว่าเหมือนมะขามป้อมเลย เนาะ ใช่ไหม
เหมือน
ใช่ไหมผม
ไม่รู้ ลูกมันเล็กยังอะ
แม่ยืมหน่อย
เนี่ยต้นมันเนี่ย
แกน
เออใช่หรอกใบ
ไม่แต่มันเจอมะขาม
ทำไมมันลูกเล็กอะ
หนูไม่มี
มันเรียกว่าฝาดฝาดเปรี้ยวฝาดฝาดทำไมมัน ขามป้อมที่อะไร เออ ขามป้อม
แม่ไม่มีเน็ตอ่ะ ลูกเล็กก็มี
เออ ขาม เดี๋ยวดิ ลูกมันเนี่ย แตกสาม แตกสี่ ห้า
มะขามป้อม
กินได้กินได้
เนี่ย เก็บเอามาปลา แตก
โอ้ยเชี่ยนี่
มันจะยิงได้ไหมสิ
อุ้ยโคตรเจ็บเลยมันปลามาโดนหนูอ่ะ
เจ็บดิ
ไหนลองดิ
อู้เจ็บนี่
ไหน
กลัวโอ้ย
อืม
ใส่
เนี่ยโคตรเจ็บ
เห็ดปวกอะไร มีแต่ปวกกะทิ
ปวดเหรอ
เดี๋ยวพอ
นี่ตรงเนี้ยปลาเจ็บไหม
มันดูเหมือนปะ
<laughs>
เหมือนปะ
เหมือน อ่ะ
ต้นมะยม
ศัตรูพืชของแท้
อืม
เจออะไรกินหมดเฮ้ยนั่นต้นอะไร
เอามาปลาใส่
กินไปทั่ว
ให้มันดูนั้น เหมือนมีลูกเลยเลยหรือไม่มีวะหรือใบมันเหี่ยวไป
ลงหาเสียงสวยแล้วพ่อ
เขาเรียกดอกอะไรอ่ะ
รู้ไหมล่ะ โง่
เอ้า ดึงมันทำไม
ดึงมาสวย สวยมันไม่น่า
อ่ะงั้นไม่หายละ
อืมแตก
แล้วเนื่อน
เป็นไงเจ็บไหมพ่อ
เจ็บ
เนี่ยอันเนี้ย เออ
ไม่สวยอ่ะ
อะไรอ่ะเอ้ย
ถ่ายดูไม่สวย
เอ้ย เราได้
อะไรอ่ะ <laughs> ว้า
ปลาใส่ ไอ้อ้วนอยากโดนไหม
ล้ม
อันนี้
เดินไปนู่นแล้วก็อ้อมมานี่ไหม
เชียนี่แม่งเหม็น
เดินไปนู่น